โอเค โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับคิวอีกแล้วนะครับ ในเกม Minecraft Survival part ที่ 2 นะครับ part แรกผมมีความผิดพลาดไปหน่อยนะครับ ก็งาน cast นะครับ ผมก็มีความผิดพลาด ไปหน่อยก็ผม ลบ map นั้นออกนะครับ ผมก็ ตอนนี้เราอยู่กับโอ้ที่ชื่อว่า อะไร กี้นะครับ ผมก็ อย่างแรกมาก็ต้องตัดไม้นะครับ ก็ อย่างแรกคือต้องตัดไม้ก่อนเลย โอเค เราจะไม่กินแครอทของเขานะครับ ผมก็ แต่ถ้าจะตายก็ ให้ อะไรเขาเรียกไง ฆ่าตัวตายก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะหิวนะครับผม โอเคไป โอเค ตอนนี้เราเห็นแกะนะครับผม ตอนแรกสร้างบ้านก่อนนะครับ สร้างบ้านดินอยู่นะครับ เราก็จะสร้างรั้วให้ กี้เขาอยู่นะครับผม คือผมเป็นคนชอบหมูไง เนี่ย โอเคไป เดี๋ยวผมจะคราฟเป็นนั้นก่อน ไม้สติ๊ก ก็ ทำโต๊ะคราฟก่อน โอเค เอาไปไหนลูก เอาอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวทำเป็นรั้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นรั้ว หรือว่ายังไงดี เป็นรั้วแล้วกันนะครับ มาเรามาเริ่มสร้างเลย สร้างแถวไหนดีนะ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปใหญ่เลยไปใหญ่เลย โอเค ก็เดี๋ยวผมทุบก่อน ผมว่าผมจะไม่สร้างแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาตะบองเพชรไปด้วย โอเค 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 ไปไปไป เดินดีๆนะ ระวัง จะไปติดตะบองเพชรเหรอ เดี๋ยว ขอให้ได้สติ๊กเถิด โอเคได้นึง ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ก็ กล้องจะ เล็กเกินไปนะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ขอสัก 15 แล้วกันนะครับผม ไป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  ไปเลยไปเลย โอเค นะแถวๆนี้แหละนะครับผมก็ เดินมาถึงขนาดนี้ละ ตรงนี้แหละเอาละกันมา เราจะให้เขาไปเดินเล่นก่อนนะครับ เราก็ จะสร้างให้เขา โอเค แฮะไปไหนล่ะไปไหนล่ะกลับมากลับมาโอเค เขาเดินเล่นบริเวณนี้ห้ามไป นู่นนะห้ามไปนู่นนะห้ามไปนู่นนะ ให้เดินเล่นบริเวณนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง หลงกลับบ้านไม่ถูกอีก ถือว่ายังไม่เป็นบ้านละกัน3ครับ1 2แล้วก็3แฮะไปไหนล่ะ เฮ้ย หมูหายโอ้อยู่นี่มาเลยมาเลย เด็กดื้อเลยมาเลย เดี๋ยวผม ทำรั้วก่อน มาเลย เฮ้ยเด็กดื้อเราจะอยู่กับเขาตัวเล็กๆเราจะเลี้ยงให้เขาใหญ่นะครับให้โตเลย โอเค เนี่ยโอ เคเดี๋ยวผมค้าเป็น นิดนึง ปั๊บโอเค ผมเปลืองไม้มากเลย โอเค ก็เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ก็ค้าเป็นนี่ แล้วก็สติ๊กโอเค ก็ประตู2อันแล้วก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ประตูโอเค โอเคประตู ฮึบฮึบมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ไปอยู่ในนั้นนะ ห้ามออกไปไหนล่ะเดี๋ยวผม ทำบ้านก่อนนะครับก็ เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้แถวนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้ โอเคนะครับตัดไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมสร้างว่าตรงนี้เลยละกัน มาร้องอีกพี่เดี๋ยวก็ไม่ให้กินเลย ป้อนเลยเดี๋ยวป้อนเลย ก็เราจะไม่ป้อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไม่มีตัวล่อของเขานะครับ โอเคเริ่มจาก วางที่คราฟก่อนเลย ก็จะมืดแล้วนะครับผมก็ ปิดแล้ว หลับสบายดีนะ เฮ้ยยังไม่โตอีก สงสัยเราไม่ให้อาหารเขา เปิดช่องหนึ่ง จะไม่จำเป็นไม่ต้องเปิด โอเคเดี๋ยวเราปิดเดี๋ยวเรานี้นะครับ ครับเป็นนี้ แล้วก็ขุดก่อน จะขุดหินไปทำเตานะครับ เตา โอเค โอเคครบแล้วนี่หวะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นไปทำเตาก่อนแล้วกันนะครับ โอเคทำเตาเป็นเตาแล้ว โอเค ตรงนี้เลย เอาอันนี้ใส่เข้าไปเลยเอาอะไรดีเอารั้วละกันนะครับ ขอรอครับ ก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ก็มืดแล้วตอนนี้ โอเค นี่โอเคครับเป็นอันนี้ก่อน ละกันนะครับ ปัก โอเค โอเคเอาอันนี้ใส่ไว้นะครับผม ก็ทำการขุดต่อเลย ทีเดียวขุดหินต่อนะครับผม เราจะทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันมืดแล้วนะครับ งั้นเราจะต้องขุดหิน ต่อนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขุดโคไปด้วย โอเคขุดถ่านเลย ปึ๊บ โอเค โอเค อันนี้ไม่ใช่ถ่านนี่หว่า อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ โอเคนะครับ นี่ถ่าน ก็ ว่างๆจะมาแคทอันนี้นะครับผมก็ โอเค โอเค อ๋ออะไรอะ โอเค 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 โอ้ นะครับ ได้ถ่านมา 13 ก้อนก็พอใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำอะไรดีวะ เดี๋ยวไปฆ่าซอมบี้ดีไหม เดี๋ยวผมคราฟกล่องแล้วกัน งั้นเดี๋ยวผมคราฟกล่องนะครับ โอ้ เอานี้ไว้ก่อนนะ ขุดตรงนี้เลย ฮึบ เอิบ โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ เราจะไม่ตีซอมบี้ดีกว่า เราจะเก็บของก่อน โอเคนะครับผม ได้ซีดมา เกียนวะเนี่ย เกียน 3 อันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมลงไปดูอันนั้นก่อน ลืมขุดฐานอันนึงนะครับผม ก็เป็นคนไม่เอาถ่านไง ลืมขุดเลย เป็นคนไม่เอาถ่านก็ต้องขุดแล้ว เป็นคนไม่เอาถ่านขุดก่อนเลย โอเค เดี๋ยวแถวนี้เหล็กไม่มีนะครับ ผมก็ไม่รู้มันจะโผล่ตอนไหน ปึ๊บ แถวนี้มันไม่มีเหล็กหรอ เฮ้ย มีเหล็กซิวหน่อย มีเหล็กหน่อยสิวะ เอ้ย เอิบ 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 โอเค ก็ เอา โอเค ขึ้นก่อน ขึ้น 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 ขึ้นก่อนเลยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยว โอเคครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมคงขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย